สวัสดีครับ ผมกดนะครับ เป็นคน plan รากเทียมของ Neobiotech นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาคุยส่วนของคนแพลนอยากบอก EP 1 เรื่อง เช็ค report อย่างไรให้ถูกต้องนะครับ หรือวิธีการเช็ค report นะครับ ที่คุณหมอ ต้องเช็คให้ผมนะครับว่าที่ผม ดีไซน์ไปที่ผม planning ไปนะครับ ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนหน้าตาของตัว report นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นของ T-Shape ที่ผม planning ในตัวซอฟต์แวร์ของ T-Shape นะครับ หรือ Impulse Studio นะครับ หน้าตาของ report จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะมีส่วนของตัวจริงๆ ตรงนี้จะเป็นชื่อคนไข้และชื่อคุณหมอนะครับ แต่อันนี้ผมปิดไปนะครับ ส่วนของอีกอันนึงคือเป็นสำหรับ approve อันนี้คือยังไม่ได้ approve นะครับ ถ้า approve แล้วตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือเป็น ให้หมอเซ็นนะครับ แต่ถ้าของผมเนี่ยไม่ต้องให้หมอเซ็นนะครับ approve มาใน Line ที่ผมส่งไปให้ก็ได้ครับผม ส่วนต่อมา จะเป็นในส่วนของตัว report ที่เป็น Study Model ที่คุณหมอส่งโมเดลมาให้สแกน แล้วผมก็จะไปในซอฟต์แวร์ที่เอาไป planning นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นไซส์รากเทียมที่ผม plan เอาไว้นะครับสำคัญที่สุดคือตรงนี้นะครับ แนะนำให้คุณหมอดูที่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ดูที่ตำแหน่งหรือการวางรากเทียมตรงนี้ อันนี้ไม่สามารถดูได้นะครับ ตรงนี้ให้ดูแค่ตัวเลข ที่คุณหมอให้ผม plan มาในส่วนของเคสนี้นะครับ จะเป็น C46 ให้ดูแค่นี้นะครับ ถ้าเป็นเคสนี้ถ้าคุณหมอดูตรงนี้ มันหมายถึงว่ารากเทียมเนี่ย มันชิดเข้าไปด้าน distal มากเกินไป ดังนั้นไม่ถูกต้องนะครับ เลยไม่แนะนำให้ดูภาพนี้นะครับ ถัดไปนะครับในส่วนของตัว report หน้าถัดไปนะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของตัว ไซส์ของรากเทียมนะครับ แล้วก็มีส่วนตัวเลข ขนาด diameter ความสูง ความยาวของรากเทียม แล้วก็สีเขียวนี้ก็คือเป็นส่วนของ ตัว เรียกว่าตัวรากเทียมนะครับ ถ้าอีก report นึงก็คือเป็นส่วนของตัว sleeve นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น safe zone นะครับ ที่เป็นด้านปลาย 2.0 มิลลิเมตรแล้วก็ safe zone ด้านข้างคือ 1.5 มิลลิเมตรอันนี้ซอฟต์แวร์ตั้งไว้ หรือจริงๆ ผมตั้งให้เองก็ได้ครับ ส่วนภาพด้านล่างนะครับ ก็จะมีส่วนของการมองภาพด้านบนหรือด้านตัดหรือด้าน ตรงกลางนะครับ ตรงนี้คือด้าน 2D ภาพ 2D นะครับลักษณะการดูภาพนี้นะครับ ถ้าดูภาพนี้นะครับ จะมีเส้นสีเขียว 2 เส้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นสีเขียวด้านนอกเนี่ย มันคือ safe zone 1.5 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวรากเทียมนะครับ ส่วนที่คุณหมอจะดูรากเทียมว่าวางตรงไหนนั่นคือเส้นด้านในเส้นหยักๆตรงนี้คือตัวรากเทียมนะครับ อันนี้ภาพนี้นะครับนี่สำคัญนะครับการดูนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นของภาพ CBCT หรือภาพ DICOM file ที่คุณหมอส่งมา ผมก็เอาไปใส่ในตัวของตัว ซอฟต์แวร์ Planning นะครับ ตัวนี้ดูได้ไหมดูได้นะครับ แต่บางทีภาพตรงนี้ CT ตัวนี้แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน บางยี่ห้อชัด บางยี่ห้อไม่ชัด บางยี่ห้อตรงนี้โผล่เทสโผล่แต่จริงๆแล้วดูหน้างานแล้วไม่โผล่นะครับ ดังนั้นตัวนี้ไม่แนะนำให้ดูนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นดูในส่วนของตัว เส้น nerve นะครับ ส่วนสุดท้ายภาพนี้นะครับจะเป็นส่วนของตัว density ของ bone นะครับ ดูได้ว่า เคสนี้ตำแหน่งนี้ ความหนาแน่น bone มีเท่าไหร่ หรือ bone แข็งไหม bone นุ่มไหมนะครับ การดูภาพนี้นะครับก็จะมีสีให้บอกครับก็คือ D1 นะครับ D2 D3 แล้วก็ D4 นะครับ ตัวอย่างของภาพนี้นะครับ รากเทียมภาพรากเทียมที่ผมแผนในภาพนี้ ส่วนใหญ่แล้ว density ของ bone อยู่ที่ D3 นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าหมอทำ surgery เคสนี้นะครับ จะได้รู้ว่าการดิวของเคสนี้อยู่ที่ยังไงบ้างนะครับ stage drill เป็นยังไงนะครับผม การดู report หรือการเช็ค report เบื้องต้นสำหรับก่อนที่หมอจะ approve ให้ผมนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหมอต้องการอยากส่งงาน ไกด์หรืองานมา plan ของ Neobiotech ก็ส่งมาที่ผมได้นะครับ อาจจะส่งทาง Line ส่งทางอีเมลได้หมดนะครับ แล้วก็ผมจะส่งงาน report ตรงนี้ไปทาง Line ให้คุณหมอได้เช็คนะครับ ดังนั้น สำหรับ EP นี้นะครับ คนแพลนอยากบอกนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตาม EP ถัดไป มีเรื่องสำคัญอยากบอกหลาย ๆ เรื่องนะครับ ผมเรื่องสำคัญนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ